สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สาม วันนี้มาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอรวรรณ พลภักดีหรือครูเอนั่นเองนะคะ
เข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเรื่องปริศนาพาสนุกกันนะคะนักเรียน เรามาดูกันว่าหน่วยการเรียนรู้นี้มีอะไรให้ค้นหานะคะ ก็คือมีปริศนาคำทาย ตอนพักกลางวันเด็กๆจับกลุ่มเล่นทายปริศนา เสียงดังเจ้ยแจ้ว อะไรเอ่ยมีปากไม่มีฟัน กินข้าวทุกวันได้มากกว่าคน ทศตอบเสียงดังชัดเจน จาน น้ำหวานส่ายหน้าไม่ใช่จ้ะ ทอฟ้าขอตอบบ้างหม้อหุงข้าว น้ำหวานพยักหน้าถูกต้องจ้ะ เพื่อนๆปรบมือให้กับเด็กเจ้าปัญญา นาวินถามเพื่อนๆว่าปริศนาคำทายมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทุกคนต่างนิ่งเงียบ กิติเห็นครูพิมพากำลังเดินมาจึงเสนอความคิด ถ้าอยากรู้เรื่องนี้ เราไปถามครูพิมพากันดีไหม ครูพิมพาเห็นเด็กๆสนใจจึงเล่าให้ฟังว่า ปริศนาคำทายเป็นการเล่นที่มีตั้งแต่สมัยโบราณ เกิดจากผู้ใหญ่ที่ช่างคิด ช่างสังเกตและสนใจสิ่งที่อยู่รอบตัวนำมาแต่งคำทายให้ลูกหลานได้เรียนรู้ต่างๆ ด้วยการแข่งขันคิดค้นหาคำตอบอย่างสนุกสนาน เป็นการให้การศึกษาที่ชาญฉลาดของบรรพบุรุษไทย ของบรรพบุรุษไทย แสดงถึงภูมิปัญญาไทยที่สะสมมาจากสภาพแวดล้อม แสดงถึงภูมิปัญญาไทยที่แสดงมาจากสภาพแวดล้อม ประสบการณ์ชีวิตและถ่ายทอดมาสู่ลูกหลาน การทายปริศนามีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งไหมคะ น้ำทิพย์ถามด้วยความสนใจ ชาวจีนก็มีการเล่นทายปริศนาเช่นกันเรียกว่าผะหมี ผะหมายถึงตี หมีหมายถึงอำพราง ผะหมีจึงหมายถึงการตีคำอำพรางให้ชัดแจ้งต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงเรียกการเล่นผะหมีว่าทายปริศนา ครูพิมพาเฉลยข้อสงสัยให้เด็กๆเข้าใจ นักเรียนกล่าวขอบคุณคุณครูพิมพาที่กรุณาให้ความรู้ ใกล้ถึงวันภาษาไทยครูพิมพาให้นักเรียนเตรียมปริศนาพาสนุกคนละหนึ่งข้อ มาร่วมกิจกรรมภาษาน่ารู้ หลายคนไปซักถามจากพ่อแม่และญาติพี่น้อง บางคนไปค้นหาจากหนังสือและอินเทอร์เน็ต โดยข้อแนะนำจากบรรณารักษ์ในห้องสมุด โดยขอแนะนำจากบรรณารักษ์ในห้องสมุด บางคนคิดด้วยคิดด้วยตนเอง ทุกคนกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมกิจกรรม นักเรียนแต่ละคนเตรียมเขียนปริศนาคำทายลงบนกระดาษ วาดภาพระบายสีตกแต่งอย่างสวยงาม ครูให้นักเรียนรวมกลุ่มตามตามประเภทของปริศนา สมาชิกแต่ละคนนำเสนอปริศนาให้เพื่อนๆเรียนรู้ จัดรวมเป็นงานกลุ่ม ตั้งชื่อกลุ่ม และให้แต่ละกลุ่มนำปริศนามาทายเพื่อน น้ำหวาน นาวิน ทอฟ้า กิติ และทศ อยู่กลุ่มเดียวกัน ทศนำปริศนามาหลายข้อ แต่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกข้อใดบ้าง เพื่อนเข้าใจจึงหาวิธีช่วย เพื่อนเข้าใจจึงหาวิธีช่วย โอ้โห ทศขยันรวบรวมปริศนาดีจัง มีตั้งหลายข้อ นี่ก็ดีนะ ชวนให้คิด นั่นก็แปลกดี ทศเลือกมาสิจ๊ะ น้ำหวานช่วยแนะนำ ทอฟ้าช่วยสนับสนุน ข้อที่ทศถืออยู่นั่นก็ใช้ได้จ้ะ นาวินกับกิติช่วยรวบรวม มาผมช่วยถือให้ ทศถามตามคำแนะนำของเพื่อนด้วยความเต็มใจ เขารู้สึกดีใจและมีความสุขมาก ถึงแม้ว่าเขาจะเข้าเข้าใจสิ่งต่างๆได้ช้า แต่เพื่อนๆก็เข้าใจให้การยอมรับและคอยดูแลช่วยเหลืออย่างดีอยู่เสมอ เมื่อถึงวันภาษาไทย กลุ่มกิจกรรมภาษาน่ารู้ จัดลานทายปริศนาพาสนุก มีเพื่อนมีพี่ๆน้องๆ แวะเวียนเข้ามาร่วมทายปริศนากันอย่างคึกคัก กติกาในการทายคือ ผู้ใดสามารถทายปริศนาได้ครบทุกข้อ จะได้ติดดาวเด็กเจ้าปัญญานั่นเอง ในบริเวณงานได้แบ่งเป็นฐานต่างๆ ตามประเภทของปริศนา มีสมาชิกของแต่ละกลุ่มประจำอยู่ ดังนี้
การเล่นปริศนาคำทายของไทยนะคะ นิยมเล่นกันมาช้านานแล้วค่ะเด็กๆ จัดว่าเป็นภูมิปัญญาทางภาษาอย่างหนึ่งนะคะทำให้ผู้เล่นได้ฝึกการใช้คำคล้องจอง เกิดความสนุกสนานแล้วก็ฝึกการใช้ปฏิภาณไหวพริบและได้พัฒนาทักษะการคิดอีกด้วยนะคะ ฉะนั้นนะคะเราสังเกตเห็นว่าเมื่อตอนเด็กๆนะคะ เราก็จะได้ได้เล่นนะคะปริศนาคำทายเมื่อใช้เวลาว่างๆนะคะ จะได้ฝึกทักษะการคิดด้วยนะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าปริศนาคำทายกันนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าปัญหาหรือคำถามซึ่งผู้ถามนะคะ อาจจะถามแบบตรงๆ หรือถามทางอ้อมก็ตามนะคะคำถามอาจจะใช้ถ้อยคำธรรมดาเป็นภาษาร้อยแก้ว หรือจะมีสัมผัสแบบภาษาร้อยกลองก็ได้นะคะ ภาษาที่ใช้นั้นเป็นภาษาแบบสั้นๆง่ายๆ กระชับความนะคะ แต่ยากแก่การตีความในตัวปริศนาอยู่บ้างนะคะ ในส่วนของคำตอบกันบ้างนะคะ มักจะเป็นสิ่งที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน ในสมัยนั้นๆ และในบางคำถามจะมีเขาหรือว่าแนวทางสำหรับคำตอบด้วยนะคะ ซึ่งผู้ตอบเนี่ยจะต้องใช้ความสังเกตนะคะ ความคิดและรวมไปถึงไหวพริบในการคิดหาคำตอบด้วยค่ะ และนี่ก็คือความหมายของปริศนาคำทายนะคะ เด็กๆ เรามาดูนะคะ ลักษณะของปริศนาคำทายกันบ้างค่ะหนึ่งเลยนะคะ ก็คือนิยมใช้คำคล้องจองกันโดยไม่กำหนดจำนวนคำในแต่ละวรรคนะคะ เป็นข้อความสั้นๆกระทัดรัด หรืออาจผูกเป็นปริศนากลอน ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนทำให้จำได้ง่ายนะคะ ลักษณะที่สองนะคะ เนื้อหานั้นมักจะนำมาจากสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เช่นของใช้นะคะ คนสัตว์นะคะ ผักพืช เวลา สถานที่เครื่องใช้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ ชาวปัญญานะคะ แล้วก็อีกมากมายเลยค่ะ ซึ่งผู้ผูกปริศนานะคะ จะต้องเป็นคนช่างสังเกตแล้วก็นำมา เรียกว่านำมาทายได้นะคะนำเอาสิ่งที่สังเกตเห็นนะคะ มาผูกเป็นปริศนาให้ผู้อื่นใช้ปัญญาเพื่อแก้ปัญหาหรือว่าทายนั่นเองค่ะ ต่อไปในลักษณะที่สามนะคะจำนวนข้อความคำถามจะมีความสั้นยาวไม่เท่ากันนะคะ คืออาจจะมีเพียงตอนเดียวสองตอนหรือว่าสามตอนหรือมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ข้อความทุกตอนนะคะ จะเป็นการบอกคำตอบอยู่ในตัวแบบเป็นในๆแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อนำคำตอบมารวมกัน ก็จะเป็นลักษณะของสิ่งที่ทายนั่นเองค่ะ ต่อไปในลักษณะที่สี่นะคะ ไม่นิยมถามแบบตรงๆนะคะ แต่จะใช้สิ่งที่เปรียบเทียบนะคะ ข้อในลักษณะข้อที่ห้านะคะ ก็มีการท้าทายให้ผู้ไขปริศนาพยายามคิดด้วยนะคะ ก็เพื่อที่จะเพิ่มความสนุกสนานในการทายปริศนานะคะ มากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็คือลักษณะของปริศนาคำทายนะคะ เด็กๆคะเรามาดูตัวอย่างปริศนาคำทายกันนะคะ แต่ว่าเราจะต้องอ่านนะคะ ปริศนาคำทายแล้วร่วมกันทายปริศนา กันนะคะอ่ะมาดูค่ะ อะไรเอ่ย ยิ่งตัดยิ่งยาวนะคะ นั่นก็คือถนนนั่นเองค่ะลูกนะคะ ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย ชื่อเหมือนผี มีปีกแสนสวยนะคะอ่าน่าจะเป็นอะไรลูก ผีเสื้อนั่นเองค่ะ ข้อนี้ไม่ยากนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ อะไรเอ่ย ขึ้นต้นด้วยไส้เคลื่อนไหวอยู่ใต้ดินนะคะอ่ะ ก็จะมีคำ อ่าเรียกว่าคำที่ให้เราจับสังเกตได้นะคะ นั่นก็คือไส้เดือนนะคะ ในข้อนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วยไส้นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ใต้ดิน ซึ่งไส้เดือนก็อยู่ใต้ดินนะคะ ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย สองตีนเดินมาหลังคามุงจากนะคะ นั่นก็คือ ไก่นะคะลูกนะคะ จะเป็นสัตว์ ต่อไป อะไรเอ่ย ไม่ใช่แตงกวา ไม่ใช่แตงไทย เนื้อในสีแดงนะคะ ฉะนั้นเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรลูก มีคำสำคัญอยู่นะคะ นั่นก็คือคำว่าแตงนะคะ เราจะเรียกว่าแตงอะไร แตงโมนั่นเองค่ะ อะไรเอ่ยชื่ออยู่ในครัวตัวอยู่ในป่าใช้ขูดมะพร้าว นั่นก็คือ กระต่ายขูดมะพร้าวนั่นเองค่ะ ข้อนี้เป็นของใช้นะคะในสมัยก่อนนะคะปัจจุบันก็อาจจะมีใช้บ้างนะคะในบางบ้านนะคะ ปริศนาคำกลอนกันบ้างค่ะ สัตว์นี้คนไทย เลี้ยงไว้ไถนา มีเขาสี่ขาหนูจ๋าตอบไวนะคะเด็กๆสังเกตคำนะคะ ว่าเป็นอย่างไรลูกเป็นคำคล้องจองด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นคำกลอนสี่นั่นเองค่ะ อ่ะเด็กๆคิดว่าเป็นสัตว์อะไรคะนั่นก็คือ ควายนะคะ อ่ะเราไปดูปริศนาคำกลอนถัดไปค่ะ ฉันเป็นของใช้เอาไว้หนุนนอนยามหลับพักผ่อนคิดก่อนตอบเอ่ยนะคะนั่นก็คือเอาไว้หนุนนอนก็น่าจะเป็นหมอนนะคะเด็กๆข้อนี้ตอบหมอนนะคะ อ่ะปริศนาถัดไปค่ะ ผลไม้อะไรใครๆเรียกฟักสีเหลืองสวยนักมักใช้ทำอาหารนะคะนั่นก็คือฟักทองนะคะ ปริศนานี้นะคะขนมชนิดหนึ่ง นึ่งทีละชั้นรสชาติหวานมันสีสันชวนชิมนะคะสำหรับปริศนาคำกลอนนี้หมายถึงอะไรลูก นะคะเป็นขนมนะคะแล้วนึ่งทีละชั้นทีละชั้น ฉะนั้นเราน่าจะสังเกตได้แล้วนะคะน่าจะเป็นขนมชั้นนั่นเองค่ะ เรามาดูปริศนานี้กันค่ะอะไรเอ่ยไม้อะไรให้ฉงน ชอบอยู่บนเด็กเล็กนะคะ นั่นก็คือไม้ไต่คูนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ยไก่ลิงอ่างงูมองดูเป็นอะไรนะคะฉะนั้น เด็กๆสังเกตนะคะมีคำว่ามองดูเป็นอะไรนะคะเราก็ต้องสังเกตคำนะคะคำว่าไก่ลิงแล้วก็อ่างแล้วก็งูนะคะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบว่า กลองนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการเรียงพยัญชนะนะคะ เรามาดูนะคะ ต้นอะไรเอ่ยต้นหนึ่งชื่อพืชมีดอกผล ต้นสองคนประดิษฐ์แบบขึ้นใหม่ต้นสามเป็นเหตุเกิดไฟไหม้ต้นสี่ใช้เรียกคนร้องนำนะคะแต่ละต้นนะคะก็จะ มีคำตอบนะคะลูกเรามาดูนะคะตัวอย่างคำตอบค่ะ ต้นแรกนะคะต้นหนึ่งชื่อพืชมีดอกผลนั่นก็คือต้นไม้นะคะต้นที่สองนะคะ คนประดิษฐ์แบบขึ้นใหม่นะคะนั่นก็คือต้นคิดนะคะต้นสามเป็นเหตุเกิดไฟไหม้ก็คือต้นเพลิงนะคะต้นสี่ใช้เรียกคนร้องนำนะคะนั่นก็คือต้นเสียงนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างปริศนาภาษาถิ่นกันนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีภาษาพูดนะคะ เป็นภาษาถิ่นอยู่ด้วยนะคะ นอกจากที่จะเป็นภาษาไทยมาตรฐานนะคะ แน่นอนว่าการ เล่นนะคะ ปริศนาคำทายนะคะ ก็อยู่ในทุกภูมิภาคนะคะอ่ะเด็กๆมาสังเกตตัวอย่างนี้กันนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็น ภาษาอะไรลูก เป็นภาษาใต้นะคะ มาดูปริศนาคำทายนี้กันเลยค่ะ ไอไร่ห้า ซุกไม่ห้อม งอมไม่ล้น คนกินไม่ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเขาจะถามว่า อะไรเอ่ยนะคะ สุกไม่หอม งอมไม่หล่น คนกินไม่ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนนั่นก็คือ พระจันทร์นั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะและนี่ก็คือตัวอย่างนะคะ ปริศนาภาษาถิ่นนะคะ แล้วก็เราไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ปริศนาภาษาถิ่นกันต่อนะคะ แม่เฝ้าบ้านลูกไปแอวนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรลูก น่าจะเป็นแบบสิ่งของนะคะ แม่เฝ้าบ้านนะคะ ส่วนลูกนั้นไปเที่ยวนะคะ แสดงว่า ข้อนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับอะไรที่มันคล้องประตูอยู่นะคะ นั่นก็คือ กุญแจนั่นเองค่ะ เรามาดูประโยชน์ของการเล่นปริศนาคำทายกันนะคะ หลักๆเลยนะคะ เด็กๆจะได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ การใช้ปฏิภาณไหวพริบนะคะ แล้วก็ได้ฝึกทักษะการใช้ภาษาไทยนะคะ เพราะว่าเราจะได้เลือกสรรคำนะคะ มาใช้ในการทายปริศนานะคะ เพราะว่าการทายปริศนาจะไม่ได้เป็นการกล่าวตรงๆนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องสรรเรียกว่าเลือกสรรคำเข้ามานะคะลูก ต่อไปนะคะก็จะได้รับความสนุกสนานนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เด็กๆก็จะได้ รู้จักการสร้างคำคล้องจองนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือประโยชน์ของการเล่นปริศนาคำทายนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไป
เรามาสรุปสิ่งที่เข้าใจกันนะคะ นักเรียนสรุปสิ่งที่เข้าใจ การเล่นปริศนาคำทายของไทย นิยมเล่นกันมาช้านาน จัดว่าเป็นภูมิปัญญาทางภาษาอย่างหนึ่ง ทำให้ผู้เล่นได้ฝึกการใช้คำคล้องจอง เกิดความสนุกสนาน ฝึกการใช้ปฏิภาณไหวพริบ และได้พัฒนาทักษะการคิดอีกด้วยนะคะนักเรียน เรามาดูกันว่าผะหมี่คืออะไรนะคะ ผะหมี่เป็นการละเล่นของชาวจีนนิยมเล่นในงานเทศกาลสำคัญ เช่นตรุษจีน วันไหว้พระจันทร์ ซึ่งมีการประดับประดาโคมไฟ เจ้าของบ้านจะเขียนกลอนด้วยตัวอักษรสีแดงไว้บนโคมไฟ แล้วนำไปแขวนไว้หน้าบ้าน ถ้าใครเดินทางผ่านมาแล้ว สามารถต่อกลอนนั้นได้ เจ้าของบ้านก็จะเชิญให้เข้าบ้านเพื่อรับประทานอาหาร เพราะถือว่าเป็นผู้มีความรู้ควรสรรเสริญนั่นเองนะคะ คำศัพท์น่ารู้ มีคำศัพท์และก็ความหมายนะคะ เครื่องจักสานหมายถึงเครื่องใช้ที่ทำด้วยไม้ไผ่หรือหวายเป็นต้น เชา อ่านว่าเชา หมายถึงปัญญาหรือความคิดฉับไว ปฏิภาณไหวพริบ ซิ่น หมายถึงผ้าถุงอย่างหนึ่งที่ผู้หญิงนุ่ง ดอกจอก หมายถึงขนมชนิดหนึ่งทำด้วยแป้งข้าวเจ้าใส่ในพิมพ์ รูปอย่างดอกจอกและเอาไปทอด บรรพบรรพบุรุษอ่านว่าบรรพบุรุษ หมายถึงผู้เป็นต้นวงตระกูลซึ่งมีผู้สืบสายโลหิตมา ภูมิปัญญาอ่านว่าภูมิปัญญาหมายถึงพื้นความรู้ความสามารถ แม่นหยัง หมายถึงคืออะไร เยื่อไม้หมายถึงสิ่งที่เป็นแผ่นบางอยู่ตามผิวหรือภายในของไม้ สักกวาอ่านว่าสักกะวา หมายถึงชื่อกลอนแบบหนึ่งบทหนึ่งมีสี่คำกลอนแปดวรรค ขึ้นต้นด้วยคำว่าสักกวา และลงท้ายด้วยคำว่าเอย ไอ้ไรหา หมายถึงอะไรเอ่ย อำพราง อ่านว่าอำพราง หมายถึงปิดบังโดยลวงให้เข้าใจไปทางอื่น แอว หมายถึงเป็นภาษาถิ่นเหนือหมายถึงเที่ยวนั่นเองนะคะนักเรียน มาทำงานลงในสมุดกันนะคะนักเรียน ข้อหนึ่ง คนที่ทายปริศนาได้เก่งแสดงว่าเป็นคนอย่างไร และข้อสอง การเล่นปริศนาคำทายทำให้นักเรียนได้รับความรู้ใดบ้าง จบหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเรื่องปริศนาพาสนุกแล้วนะคะนักเรียน อย่าลืมหมั่นทบทวนบ่อยๆนะคะ พบกับครูเอใหม่คาบหน้าสำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ